ช่วงนี้บารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับกำลังแพร่ขยายเป็นที่รู้จักกันไปทั่วประเทศ นะ เรียกได้ว่าเป็น ครูบาอาจารย์อันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ ไอเราก็อยู่ใกล้ซะด้วยดิตาสิทธิ์ก็อยู่อุดร แล้วก็หลวงปู่ท่านก็อยู่กาฬสินธุ์มันแค่นี้เองเนาะมันไม่ไกล ก็เลยอยากจะไปชมบารมีท่านสักหน่อยก็ซื้อข้าวของไปถวายท่านพาครอบครัวไป ก็ตามธรรมดาอ่าสมัยหลวงพ่อวัดท่าซุงท่านว่า ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็บอกว่าที่ไหนมีเนื้อนาบุญก็ให้พาไปกราบไหว้ร่วมทำบุญเป็นการสร้างบารมีให้กับตัวเอง ก็ทั้งอยากจะพิสูจน์ด้วยแหละว่าไอ้ที่เขาพูดกันนั้นอะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้มีบารมีสูงอะ ของจริงหรือว่าปั้นกันหรือเปล่า ตามธรรมดาคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆก็ไปถึงก็คนเยอะมาจากจากทั่วประเทศเนาะ แต่พอตัดสินไปช่วงนั้นช่วงสงกรานต์ด้วย เออ ก็ คนก็เยอะเป็นพิเศษเลยล่ะทีเนี้ยวันหยุดเนาะ อากาศข้างนอกเนี่ยร้อนนะร้อนเลยล่ะ แต่พอไปถึงภายในบริเวณที่ท่านนั่งยิ้มรับแขกเนี่ยเฮ้ยสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยมัน มันเป็นกระแสเย็นคุมไปทั่วบริเวณเลยว่ะ เออรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยนี่ของแท้ว่ะหลวงปู่เนี่ยไม่ใช่ว่าอุปโลกกันขึ้นมานะเนี่ย นะ แล้วก็ ไอ ตอนที่เราจะถวายของเนี่ยเข้าคิวถวายกันเนี่ย ไอช่วงที่นั่งรอ ถวายเนี่ยนะ ก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะหาผ้ามาวาง เขาเรียกได้ว่าผ้าทอดอะไรล่ะ เรียกไม่ถูก อ่ะ ปูมานะครับจากที่นั่งหลวงปู่เนี่ย แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวหลวงปู่จะอธิษฐานจิตมีอะไรก็เอาวางไว้ท่านจะอธิษฐานให้เป็นมงคลทั้งหมด นะครับทั้งวัตถุมงคลทั้งกระเป๋าสตุ้งสตางค์ทั้งของที่จะเอามาถวายกับท่านเนี่ย ท่านจะปลุกเสกให้พร้อม แพร่บารมีให้พร้อมพร้อมทั้งรัก สังฆทานต่างๆของเราเนี่ยให้จบไปเลยทีเดียว ก็เอาของวางตัดสิทธิ์ก็ตั้งสมาธิรอเลย เขาสมาธิรอเลยอยากสัมผัสพลังดูว่า พลังท่านจะประมาณยังไง นะครับก็ พอท่านส่งพลังมามารู้ได้เลยครับว่านี่คือกระแสแห่งเมตตาเย็นช่ำตั้งหัวเลยขนลุกตั้งเลยอ่ะยอมรับนับถือลงเลยว่านี่ท่านของแท้จริงๆนะครับ บารมีเมตตาบารมีท่านนี่สูงส่งจริงๆใจมันลงแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ยัง ยังอยากพิสูจน์อะไรต่อพอเสร็จพิธีจากตรงนั้นก็ก่อนกลับก็ แกล้งไปหาที่นั่งกระเด็นกระเด็นให้มันปิดชาวบ้านชาวช่องเขาซะหน่อยนะครับ ก็ อธิษฐานนั่งลงอธิษฐานขอชมบารมีหลวงปู่ว่า ถ้าหลวงปู่มีญาณบารมีรับรู้ได้จริงเนี่ยขอให้หลวงปู่หันมายิ้มเฉพาะเจาะจงให้ผมซะหน่อย อ่าเดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ เฮ้ยจากคนเขานั่งกันอยู่เยอะๆหลวงปู่ยิ้มให้คนหมู่มากเลย ท่านหันมาเดี๋ยวนั้นเลยนะเว้ยท่านละมา มองเฉพาะเจาะจงตรงหน้าเราเลยนะว่าท่านรับรู้ และยิ้มให้ด้วยเออ กูแบบ มันตื้นตันอ่ะเออตื้นตันว่าโอ้โหมันเหมือนเป็นรอยยิ้มของบรรพบุรุษเราเองอ่ะ อิ่มเอมปิติ แต่ ฟุกก็เปล่าวะ อืม ดื้อ ตามภาษาตาสิทธิ์นะเออ ฟุกหรือเปล่า อาจจะบังเอิญนะเปล่า ขออีกช็อตหนึ่งครับหลวงปู่เพื่อความมั่นใจ นะขออีกสักทีหนึ่งหลวงปู่หันมายิ้มให้อีกสักทีหนึ่ง ท่านหันมาจริงๆคราวนี้เต็มร้อยเลยครับ อ่าความศรัทธาก็ต่อองค์หลวงปู่นี้ผมบอกเลยเลย คนอื่นจะยังไงช่างคนอื่นจะไป อ่าปามาสอะไรท่านนั้นอ่ะเรื่องเรื่องของมึงเลย แต่ตาสิทธิ์ยอมลงเลยว่า หลวงปู่มหาศิลานี่ของแท้ครับ คิดดูว่า บารมีท่านมากขนาดไหนนะครับตั้งแต่โบราณอาจารย์มาเนี่ยตั้งแต่สมัยไหนมาเนี่ย ถ้าพระที่ไม่แน่จริงนะเว้ยไม่ได้เป็นองค์อุปถัมภ์พระธาตุพนมนะ เท่าที่รู้มาเนี่ยจะมียาคูขี้หอมเมื่อหลายร้อยปีก่อน นะครับที่เป็นองค์อุปถัมภ์ระดับพระธาตุพนมนะเว้ย แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็หลวงปู่คำพันธ์วัดพระธาตุมหาชัย เท่าที่รู้นะเท่าที่ตาสิทธิ์รู้นะเพราะตาสิทธิ์เองก็ไม่ได้เป็นศิษย์ในสาย แล้วก็ไม่ได้เชียร์ด้วยเอาเท่าที่รู้มา แล้วก็มาอีกองค์คือหลวงปู่มหาศิลานี่แหละ นะครับอันนี้ไม่ได้มามีผลประโยชน์อะไรร่วมกับ ทางศิษย์สายพระธาตุ อุทยานหลวงปู่ศิลาอะไรทั้งนั้นนะครับ ส่วนเรื่องวัตถุมงคลของท่านเนี่ย นะ ตาสิทธิ์บูชารุ่นไหนมา หรือว่าตาสิทธิ์แนะนำรุ่นไหนก็ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะเพราะว่าวัตถุมงคลท่านก็ค่อนข้างมีราคา สูงซะเหลือเกินนะครับไอ้รุ่นไหนปั้นไม่ปั้นอันนั้นไม่ได้สนใจประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นเอาเป็นว่าตาสิทธิ์บูชารุ่นไหนเป็นการส่วนตัวมาเอาราคาที่มันเอื้อมถึงและมันคุ้มค่าสตางค์เราที่สุดนะ ยุคนี้สตุ้งสตางค์ก็หายากนะครับ อ่า เอาเป็นว่าเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไป นะครับรับรองสมการรอคอยแน่นอน นะครับนะสำหรับคลิปนี้เอาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ